คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจนะครับเดี๋ยวสิโทรไปหาคนศรีสะเกษเนาะนะครับในงวดนี้นะครับผม ครับสวัสดีครับ
โทรจะไม่เลย
ครับผมใช่คนกับช้างครับสวัสดีครับคนศรีสะเกษครับ
สวัสดีครับแอด
ครับครับสวัสดีนะครับขออนุญาตบันทึกเสียงนะครับผม
ได้ครับได้
ครับผมนะครับสบายดีบ่เนาะครับผม
สบายดีครับแต่อากาศยังค่อนข้างเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนอยู่
ครับรักษาสุขภาพหน่อยเด้อครับเซียนศรีสะเกษครับตามที่เซียนได้ส่งไลน์มาให้นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับกับเขา3หาอยู่นะครับแอดมินก็ได้ลงเข้าไปในไทม์ไลน์ของช่องอยู่นะครับท่านใดที่มีโชคกับคนศรีสะเกษกันนะสิมีโชคกันนะครับเนาะสำหรับคนศรีสะเกษสำหรับแนวทางของงวดวันที่30ธันวาคมนะครับเซียนศรีสะเกษครับมีแนวทางจักโตจักชุดครับผม
ครับ มันคือบ่ชัด
ชัดบ่ครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลครับมันบ่ค่อยชัด
บ่ค่อยชัดบ่ครับ
เสียงมันขาดขาดหายหาย
อ๋อผมเปิดไมค์ไหมครับผมเปิดลำโพงไหมครับ
บ่ อ๋อ
แต่ผมฟังเสียงแอดเสียงอันเสียงคนศรีสะเกษชัดอยู่ครับผม
ชัดอยู่บ่
ครับผมนะครับ
โอเคครับถามได้เลย
ครับผมสัญญาณชัดเนาะท่านคุณ ฮัลโหล
ว่า
ฮัลโหลชัดบ่ครับท่านคุณ
ก็พอได้ยินอยู่ครับ
ทางนี้มันเปิดไมค์ไหมครับมันก็เลยเปิดลำโพงนะครับมันก็เลยอาจสิดังจะน้อยดังขาดๆครับ
โอ้ ครับครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับฟังพ่อนี่อยู่
ครับสำหรับแนวทางของวันที่30นะครับคนศรีสะเกษครับมีแนวทางตัวใดเด็ดตัวใดเด่นหรือเหมือนเดิมบนเป็นบนล่างเป็นล่างเหมือนเดิมไหมครับ
ครับล่างเป็นล่างบนเป็นบนคือเก่า
ครับเดี๋ยวขออนุญาตเขียนนะครับเซียนศรีสะเกษ คนศรีสะเกษเนาะ หรือ
ครับ
คนศรีสะเกษนะครับขออนุญาตแป๊บนึงนะครับขออนุญาตเขียนกระดาษนะครับ นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับท่านใดเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับสำหรับคนศรีสะเกษนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ผ่านมานะครับคนศรีสะเกษท่านส่งไลน์มาให้แอดมินนะครับผมนะครับในตัวเลขที่ให้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะขึ้นให้ดูนะครับผมสำหรับตัวเลขที่ส่งมาในของงวดวันที่16ที่ผ่านมานะครับงวดนี้แอดมินขออนุญาตตามนะครับเพราะว่า FC หลายท่านเรียกร้องมาว่าอยากให้ตามคนศรีสะเกษหน่อยนะครับผมทางช่องก็จะตามให้นะครับผมนะครับสำหรับคนศรีสะเกษท่านนี้นะครับไม่ใช่หวยซองนะครับผมนะครับขอบอกไว้ก่อนนะครับให้ทำความเข้าใจกับ FC ก่อนนะครับว่านี่คือคนศรีสะเกษนะครับไม่ใช่หวยซอง 5,000 หรืออะไรต่างๆนะครับท่านเป็นสูตรคำนวณของท่านไม่เกี่ยวกับหวยซองนะครับผม ครับถูกต้องไหมครับคนศรีสะเกษ
ถูกต้องครับ
ครับผมนะครับ แนวทางของงวดวันที่30นะครับผมมีตัวใดนะครับ
เอาชุดบนก่อนนะครับ
เอาเขียนให้เขียนคำว่ายังไงครับผม
เขียนว่า ตัวเด่นหลักสิบบน
เด่น หลัก
หลักสิบบนครับ
10บน ครับผมมีตัวใดนะครับ
จับคู่381
จับคู่
สามตัว381
จับคู่3ตัว
381
381ครับผม
สองตัว8180
จับคู่
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
2ตัว
81 80
81 80ครับ
ตัวเด่นคือ81
วงกลมคือ81เลยเนาะ
ครับ
วงกลม SC เลย
เอาชุดล่าง
ครับ เด่นล่างเด่น
เด่นล่าง6ตัวเดียว
ล่าง
6 6ตัวเดียว
6ตัวเดียวเลยครับจับคู่
ใช่ครับ จับคู่69
69ครับ
ตัวเดียว
มีตัวเดียวนี่บ่
นี่แหละครับ
โอ้นะครับผม
ให้ FC เล่นได้เลย
ครับ FC สามารถลงทุนได้เลยนะครับเดี๋ยวขึ้นให้แคปนะครับแอดมินขออนุญาตก่อนนะครับ คนศรีสะเกษนะครับ สะเกษนะตรงซื้อกับบังงามเด้อนะครับ30 ธันวาคม นะครับ64นะครับผมนะครับปากกาแดงก็บ่ได้มาขีดให้นะครับ เอาสีเลยเนาะครับพี่น้องอย่างงงเด้อนะครับเดี๋ยวขึ้นให้โชว์นะครับท่านผู้ชมนะครับ จับคู่3ตัวมีตัวเดียว381ถูกต้องปะครับ
ถูกต้องครับ
จับคู่2ตัว บน81 80ถูกต้องปะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เด่นล่างนะครับ6ล่าง69นะครับขออนุญาต
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวแข็งๆเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นให้ FC มันก่อนนะครับเนาะ นะครับ
แอด
ครับผม
เดี๋ยวผมอยากคุยกับ FC ของแอดไง
ครับผมคุยได้เลยครับ
คืออยากฝาก FC ของแอดคนกระตั้งเอานะ
ครับผม
มันแอดทดสอบแบบว่า FC ของแอดกับช่างนี่นะที่ว่าเขาสอบถามหาผมหลายหลายจนนะทุกครั้ง
ครับ
เขาบอกว่าเซียนศรีสะเกษคนศรีสะเกษตัวใดตัวเทียมตัวปลอมตัวแท้
ครับ
ผมก็ชี้แจงไปแล้วบอกว่าผมน่ะ ลงช่องเดียวคือคนกับสร้างเด้อผมบอกว่า แต่ก็ยังมี
ครับ
FC หลายคนก็ยังสงสัยว่า เลขเพียงให้เลือกคือให้หลายเที่ยวก็บอกว่าบ่แม่นเลขผมเลขผมมีช่องเดียวคือคนกับช่างช่องอื่นผมไม่ลงเพราะผมเลิกลงแล้ว
ครับมีคนกับสร้างกับทีมงานเนาะ
ผมอยากชี้แจงให้ FC ของ ผมอยากให้ FC ของ คนกับช้างนี่เข้าใจว่าผมลงช่องเดียวเด้อครับเด้อแล้วก็เลขผมกับบ่มีว่าให้แล้วสิให้อีกคือว่าให้แล้วให้แล้วเชื่อเดียวเลยบ่แม่นว่าให้แล้วใกล้สิออกเลขก็ให้อีกบ่แม่นของผมครับบ่แม่นของผมเด้อผมก็ชี้แจงให้เกือบทุกคนที่เขาโทรมาถามแล้ว
นะครับผมนะครับ
นี่ผมได้ออกมาชี้แจงว่าเลขผมนี่มีช่องคนกับช่างช่องเดียวแค่นั้นครับ
กับทีมงานคนกับสร้างนะครับบ่ว่าสิเป็น นะครับ
วันนี้ที่ว่าเลขที่ให้ไปนี่คือว่าผมให้ครั้งเดียวจบบ่แม่นว่าให้แล้วใกล้สอบแล้วให้อีกเนี่ยบ่แม่นเลขผมนะครับเด้อบ่ฮู้ว่าคนเชียนศรีเกษเขาไม่ได้ใส่ตัวนั้น ของจริงที่ว่าที่แท้จริงก็คือคนกับช้างนะครับเชียนศรีสะเกษ
ครับ ครับผมขอนี้นะครับผมนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับท่านใดนะครับผมที่ยังงงนะครับผมในคนศรีสะเกษหรือเซียนศรีสะเกษนะครับสำหรับคนศรีสะเกษเซียนศรีสะเกษนะครับที่เราตั้งให้นะครับผมนะครับจะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับจะเป็นแนวทางในการสูตรคำนวณนะครับจะไม่มีคำว่าหวยซองนะครับแล้วก็จะไม่มีคำว่าเลขลับเลขอะไรต่างๆท่านปล่อยมาคือปล่อยเลยนะครับท่านปล่อยมาคือปล่อยเลยจะ
ครับเป็นเลขเป็นสูตรคำนวณบอกเขาด้วยครับเป็นสูตรคำนวณอย่างเดียว
ครับ เป็นสูตรคำนวณนะครับผมนะครับจะไม่มีเพิ่มเติมนะครับจะไม่มีเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนศรีสะเกษถ้าท่านให้แล้วท่านจะให้เลยนะครับผมแล้วก็จะไม่มีเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมนะครับ สำหรับ FC ท่านใดทำความเข้าใจเนาะนะครับยังเบอร์โทรนี่ก็ยังคือเก่าอยู่ป่ะครับ
ครับตัวเดียวคือเก่าเลขบัญชีตัวเดียวคือเก่าได้ครับเด้อ
ครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับที่มีเบอร์โทรของคนศรีสะเกษก็น่าจะมีเบอร์โทรกันแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวแอดมินจะขึ้นให้อีกทีหนึ่งสำหรับเบอร์โทรเนาะแต่สำหรับเลขที่บัญชีนะครับเราจะขึ้นให้เป็นช่วงๆนะครับเพราะว่าเลขที่บัญชีทาง YouTube เขามีกฎห้ามขึ้นนานนะครับผมนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ท่านใดที่ยังมองไม่ชัดนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้อยู่หน้าจอชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับผมนะครับ สำหรับเสือศรีสะเกษครับผมมีอะไรจะฝากถึง FC ไหมครับสำหรับงวดวันที่30ธันวาคมนะครับผม
งวดวันที่30ธันวาคมนี่ฝากไปตัวเดียวคือ81กับ69ครับเล่นได้เลย
81กับ69
ครับแล้วก็ฝาก FC ด้วยว่า เลขเล่า ที่ว่าทุกอาทิตย์ทำบ่เคยให้ผิดหวังจักงวดครับ
อ๋อครับผมสามารถตามเราได้กับคนศรีสะเกษในวันพรุ่งนี้เด้อนะครับสำหรับท่านใดนะครับเดี๋ยวแอดมินจะขึ้นเบอร์โทรของคนศรีสะเกษขึ้นหน้าจอให้นะครับผมจะขึ้นอยู่หน้าจอให้นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับไปสอบถามติดตามเอานะครับสำหรับแนวทางนะครับเพราะว่าหลายท่านก็น่าจะได้ติดตามนะครับสำหรับแนวทางของคนศรีสะเกษนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาท่านก็ให้มานะครับเดี๋ยวแอดมินจะขึ้นให้อีกครั้งหนึ่งสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับท่านส่งมาทางไลน์นะครับท่านให้35แต่35เนี่ยมาอยู่ล่างนะครับผมนะครับ
ครับ
ต้องขอขอบคุณคนศรีสะเกษมากๆนะครับผมที่
ครับ ครับ
ให้แนวทางกับ FC นะครับผมนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับแนวทางของคนศรีสะเกษในงวดวันที่30ธันวาคม2564นะครับส่งท้ายปีเก่านะครับผมจะมีตัวไหนอย่างไรเข้าวินหรือไม่นะครับก็ยังคงเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านใดที่กดติดตามทางทีมงานและช่องของเราทุกๆช่องนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ อยากได้เลขเด็ดต้องคนกับช้างสวัสดีครับ